สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่นำกันคือเก่าเนาะค่ะกับแม่เก๋เกษตรบ้านสวนจ้ามื้อนี้เนาะค่ะแม่เก๋พามาตัดหญ้าเนเปียจักรพรรดิค่ะก็อยู่ในสวนในหมู่บ้านคือเก่าล่ะค่ะอันนี้แม่เก๋ก็กำลังแบกหญ้าเนาะค่ะเพราะว่าแม่เก๋ตัดแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้องแม่เก๋ก็กำลังแบกหญ้าใส่รถจ้าเพื่อที่สิเอาไปสีให้งัวอยู่คอกเนาะจ้าอันนี้เป็นหญ้าเนเปียจักรพรรดิไอ้ที่แม่เก๋ปลูกไว้รอบนี้ก็น่าจะตัดเป็นรอบสุดท้ายแล้วเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าหญ้าก็เบิดแล้วค่ะแม่เก๋ก็สิได้ปล่อยให้เขาขึ้นใหม่เนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแม่เก๋ก็ไปหอบหญ้าที่ตัดไว้ให้มันเบิดเนาะค่ะ แม่เก๋ก็ได้มาหอดคอกงัวแล้วเนาะค่ะแม่เก๋ก็สตาร์ทเนาะค่ะสตาร์ทเครื่องเพื่อที่สิสีหญ้าให้งัวค่ะนี่ค่ะ ส่วนงัวก็ยืนแนมเบิ่งคนละจ้าท่าทางก็คือสิหิวเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวจังใดไปเบิ่งแม่เก๋สีหญ้านำกันเลยจ้า แม่เก๋ก็ย่านงัวหิวเนาะค่ะพี่น้องแม่เก๋ก็ก้มหน้าก้มตายัดหญ้าอย่างเดียวเลยจ้าบ่ได้สนใจเบิ่งงัวอยู่ทางหลังเนาะค่ะกำลังซนกันอยู่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะแม่เก๋ก็ฟ้าวเนาะค่ะก็ย่านงัวหิวมื้อนี้ก็ บ่ทันได้ สวยปานใดดอกค่ะแต่ก็เบิ่งท่าทางเพิ่นก็คือทางสิหิวเนาะค่ะแม่เก๋ก็เลยฟ้าวนำงัวค่ะพี่น้องงัวอยู่ในคอกก็มีบ่หลายตัวดอกค่ะมื้อนี้ก็ได้ทำการปล่อยไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะค่ะแต่ส่วนที่เหลือก็อยู่ในคอกก็สีหญ้าให้เขากินแบบนี้ล่ะค่ะ นี่จ้ะพี่น้องสีหญ้าแล้วๆเนาะค่ะแม่เก๋ก็ทำการเอาถุงกระสอบเนาะค่ะมากอกใส่เนาะค่ะเพื่อที่สีได้ไปเอาไปให้งัวด้านหลังเนาะค่ะงัวแม่ลูกเนาะค่ะ กันจังสิบ่ต้องใส่ตะกร้าย่างหลายรอบค่ะพี่น้องแม่เก๋ก็เลยสิเอาใส่ถุงปุ๋ยไว้เนาะค่ะกอกใส่แล้วๆก็จังสิได้ตักให้ พวกด้านหน้าให้มันเบิดเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ส่วนกระสอบนี้เนาะค่ะแม่เก๋ก็กำลังเอาใส่คือกันค่ะเพื่อที่จะเอาไปให้งัวแม่ลูกอ่อนจ้าแม่ลูกอ่อนอยู่ ทั้งหลังสุดพุ่นนะคะพี่น้องนี่แม่เก๋ก็กำลังย่างไปเนาะค่ะเพื่อที่จะเอาไปเทให้เขาค่ะพี่น้องเขาก็คงสิหิวแล้วเนาะค่ะยืนแนมเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องนี่ค่ะย่างมาเลยตอนแม่เก๋เอาถุงกระสอบหญ้าไปเนาะค่ะเขาก็ย่างเขามาค่ะพี่น้อง นี่จ้างัวด้านหน้าแม่เก๋ก็สิตักใส่ตะกร้าแบบนี้ล่ะค่ะ แล้วก็เทให้เขาเนาะค่ะ ยายไว้ให้เขาเนาะค่ะพี่น้อง เขาก็สิพากันกินก้มหน้าก้มตากินค่ะ ก็คงสิหิวแฮงล่ะค่ะ เบิ่งลักษณะการกินแล้วเนาะจ้า แม่เก๋ก็ตักใส่ตะกร้าก็สิได้ใส่ให้เขาเบิดนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะ พอตั้งแต่ยายหญ้าให้งัวแล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อนสนิทตามติดชีวิตวัวมาอีกแล้วจ้าพี่น้อง ก็คือไก่นั่นล่ะจ้า มายืนทานแล้วจ้านั่นค่ะ เคลียร์แล้ว เว้าบ่ทันขาดคำเลย เคลียร์จ้า ตามหน้าที่เนาะค่ะ คันเป็นไก่บ่เคลียร์ก็บ่แม่นไก่ล่ะจ้าพี่น้อง นี่จ้า แม่เก๋ก็หาลางเทื่อก็ได้ไล่ออกเนาะค่ะ หลังจากที่เทหญ้าให้งัวเบิดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้แม่เก๋ก็ต้องทำการหาเฟียงเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะต้องไปหาเฟียงมาเพื่อที่สิเอามายายให้เขาไว้เนาะค่ะ ยายไว้อยู่ในฮางเนาะค่ะพี่น้อง เอาใส่ฮางไว้เลย กินบ่กินก็เป็นเรื่องหนึ่งเนาะค่ะของเขา แม่เก๋ก็กำลังไปเอาเฟียงเนาะค่ะ นี่ค่ะ พอมาฮอดแล้วแม่เก๋ก็ทำการยายเฟียงจ้า ก็กำลังแกะเฟียงเนาะค่ะ เพื่อที่สิเอาใส่ฮางไว้ให้งัวค่ะพี่น้อง เฮาสิได้ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แม่เก๋ก็กำลังแกะเฟียงเนาะค่ะ ขยี้ขยี้เฟียงออกจากกันเนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่สิได้โรยกากน้ำตาลไว้ให้เขาไว้กินเนาะค่ะ นี่ค่ะ หน้าที่ประจำเลยก็คือจะเฮ็ดแบบนี้แหละค่ะ ทุกมื้อค่ะพี่น้อง หลังจากที่แม่เก๋ได้เอาเฟียงให้งัวแล้วๆเนาะค่ะพี่น้อง แม่เก๋ก็ทำการมากวาดขี้งัวจ้า ก็กวาดต้อมไว้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนเอาถุงกระสอบเนาะค่ะ เพื่อที่สิมากอกเอาไปใส่หญ้าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แม่เก๋ก็กวาดกวาดเนาะค่ะ เพราะว่าขี้งัวก็หลายแล้วค่ะ ก็ต้องกวาดออกเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้ก็อยากได้ขี้งัว อยากได้ฝุ่น อยากได้ปุ๋ยเนาะค่ะ เอาไปใส่หญ้า พอได้ว่าให้มันได้งามๆเนาะค่ะ งัวก็ยืนเบิ่งคนกวาดขี้งัว เพิ่นก็คือสิสงสัยเนาะค่ะพี่น้อง เอาขี้กูไปหยังน้อ ก็คือสิว่าเนาะจ้ะ มื้ออื่นเนาะค่ะแม่เก๋จังสิทำการมากวาดอีกรอบนึงค่ะพี่น้อง แล้วก็จังสิเอาไปเทใส่ป่าหญ้าที่แม่เก๋เปิดน้ำใส่ไว้เนาะค่ะ ก็คือป่าหญ้าสวนเนาะค่ะที่อยู่ติดในหมู่บ้านเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เก๋สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะว่าป่าหญ้าตอนนี้มันงามส่ำใดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้แม่เก๋ก็ปลูกก็มีซะส่วนหลายก็เป็นแต่หญ้าเนเปียร์จักรพรรดิเนาะค่ะ ตอนนี้โอ้ยงามแฮงค่ะพี่น้อง คันสิตัดมาก็บ่ทันได้ได้หรอกค่ะ เพราะว่ามันใหญ่บ่ทันได้เต็มที่ มันก็น้ำเพิ่นก็สิหลายแน่เนาะค่ะ ก็เลยบ่ทันได้อยากตัดเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเฮาเอามาสีแล้วมันก็สิได้ปริมาณที่น้อยค่ะพี่น้อง นี่แหละจ้ะพี่น้อง ประโยชน์ของการเลี้ยงงัวเนาะค่ะ เลี้ยงงัวได้ขี้ได้ฝุ่นได้ปุ๋ยเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องได้ไปซื้อปุ๋ยให้มันยากเนาะค่ะ ช่วงนี้ปุ๋ยก็ราคาแพงแฮงเนาะค่ะ เฮาก็ใส่ขี้งัวนี่แหละค่ะพี่น้อง ในการเป็นปุ๋ยเนาะค่ะ ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีคือกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าคอกของแม่เก๋บ่ได้ใส่แกลบเลยค่ะพี่น้อง ขี้ออกมาก็คือได้แต่ขี้เขียวๆล้วนๆเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย งามแฮงเนาะค่ะ ผู้ใดมาเห็นก็สะออนแฮงค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เนาะค่ะ แม่เก๋ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง แม่เก๋ก็ขออนุญาตเนาะค่ะ กวาดขี้งัวต่อไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจั่งใดแม่เก๋สิอัดคลิปการไปเทยายในป่าหญ้ามาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องเนาะค่ะ กดติดตามแม่เก๋เกษตรบ้านสวน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้แม่เก๋ก็ขอสวัสดีค่ะ